ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย 3 ก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยวเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมาก เราไปก่อนที่หมอจะนัด ก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้ว หนูขอ อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จ พอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกัน เขาบอกอย่างนี้ เราไปฟังผลเสร็จ เขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ 3 ลุกลามเข้า 4 สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย บอกหมอว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง 16 คุณต้องไปคีโมฉายแสง คิดขึ้นเลยค่ะ เอาโต๊ะวาง เกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน ไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลย ขึ้นโต๊ะเลยค่ะ นึกถึงทันทีพอขึ้น ลูกชายอยู่กับใคร ลูกชายจะกินยังไง และตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำด้วยกันควบคู่กันกับหมอ คือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลย ทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้ แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลง แล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้น แล้วก็ท้องยุบลงยุบลง มันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้ชีวิตดีมากค่ะ ระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบ